นี่ผมจะเอาเวลหนึ่งไปเล่นโดยไม่อัพเวลเจ็ดนะครับผม damage หนึ่งอัตราการยิงแค่นี้ผมก็ว่าโหดและใครอยากให้ผมได้ท่าปักธงเนี่ยฝากกดไลค์ subscribe นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเพชรเข้านะที่ผมไม่อัพเวลก็เพราะจะไปเติมท่าปักธงนี่แหละวอลไปทีนึงมาดิครับผมนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ด UMP เวลหนึ่งดูดหัว เวลหนึ่งก็เฟี้ยวได้นะครับเออเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire ทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER คนเดิมนะครับคือวันนี้เนี่ย Free Fire ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับนั่นก็จะเป็นกิจกรรมนี่เลยฉลอง Booyah Day กับ skin เท่ในตำนานนะครับผมก็จะเป็นปืน Evo UMP Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะอัตราการยิงหนึ่ง damage สองแล้วก็ความเร็วลบความเร็ว reload นะครับกิจกรรมวันที่ สิบสาม พฤศจิกาถึงวันที่ สิบ ธันวานะฮะสามารถกดเข้าตรงนี้ได้นะครับโอ้โหเฮ้ยโคตรเท่นะฮะแม่โคตรจ้าบเลยอ่ะอันนี้เวลเจ็ดเหรอเวลหนึ่งเฮ้ยเวลหนึ่งก็เท่อยู่นะอันนี้เวลเจ็ดนะครับผมสามารถเข้าทาง Lucky Royale หรือกดเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับและกิจกรรมต่อมานะเป็นกิจกรรม Top Up Booyah Day นะครับกล่องหินอัปเกรด UMP ก็เป็นกล่องหินที่เอาไว้ใช้อัปเกรดปืนเมื่อกี้นะฮะกิจกรรมวันที่ สิบสาม พฤศจิกาถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกานะครับอ่ากดเข้าไปเลยเพียงเติมเพชรครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับกล่องโอ้โห โคตรคุ้มอ่ะสิบกล่องเลยเหรอโอ้โหได้สิบกล่องเลยนะฮะสามารถกดเข้าตรงนี้หรือว่าตรง top up ตรงนี้ก็ได้นะผมเพียงแค่เติมเพชรครบนะฮะมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ได้หรือเปล่าฮะอ่ะสามารถกดเข้าทาง Lucky Royale ก็ได้นะครับผมนี่ถ้าตามสูตรผมมานะของที่ต้องเอาออกนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะฮะทุกคนลองทำตามสูตรและใครด้วยและใครด้วยถ้าใครได้เก้าเพชรนี่ถือว่าโหดมากนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะกดยืนยันไปเลยฮะเอาวิธีเล่นนะครับมันจะเป็นปืนสุดเท่ลาย Booyah นะฮะสีดำขาวนะครับแล้วก็มีแสงสีเหลืองอย่างนี้ถ้าอัพเต็มนะฮะมาเดี๋ยวเราซุ่มกันเลยหนึ่งไลค์ป่ะเก้าเพชรป่ะนี่เดี๋ยววันนี้ดีดเดี๋ยววันนี้ดีดนี่ เฮ้ยตลอด นี่ออกมาเก้าเพชรลูกพ่อ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยเกือบเก้าเพชรนะครับเฮ้ยครั้งต่อไปยี่สิบเก้าเพชรใครได้กี่เพชรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเอ้ยแม่ไปสี่เก้าเพชรอืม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  ได้กล่องนะฮะ โอเค ก็สวยอยู่เก้าสิบเก้าเพชรเฮ้ยอันนี้มันกระเป๋าอะไรไอ้ เก้าเก้าเพชรได้นะครับคุณผู้ชมโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องจัดเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกทีนะเผื่อจะได้กระเป๋านกยูงลำแพงแสง ไม่ได้นะฮะอ่อยกันละกัน คือวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น UMP อันนี้โดยที่เราไม่อัพเวลเจ็ดนะครับ คือปกติอ่าหลายคนเนี่ยคงจะสุ่มแล้วก็แบบเอออัพเต็มถึงจะเทพนะครับผมแต่ว่ามันแพงนะฮะเออทุกคนก็อยากจะรู้กันใช่ไหมว่าถ้าเราเล่นโดยไม่อัพเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนี่นะผมจะเอาเวลหนึ่งไปเล่นเลยฮะนี่ผมจะเอาเวลหนึ่งไปเล่นโดยไม่อัพเวลเจ็ดนะครับผม damage หนึ่งอัตราการยิงแค่นี้ผมก็ว่าโหดแล้ววันนี้ผมจะไม่อัพนะครับผมอันนี้ถ้าอัพเต็มมันจะเป็นเนี่ยเวลสองเวลสามเวลสี่ ห้าโอ้สวยนะโอ้โห โหสวยจัดอันนี้เวลเต็มนะครับผมจะได้ท่าทางพิเศษด้วยนะฮะเย้ ถ้าทับโอ้ยเท่โอ้ยประกอบปืนแต่ว่าวันนี้ผมไม่เล่นเต็มผมยังไม่อัพนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันเลยฝากกดไลค์ subscribe ของคนละหนึ่งไลค์ให้ถึงสามร้อยไลค์ เมื่อไรจะจำว่าไม่มีเธอ เมื่อไรจะยอมรับว่าเธอ นั้นรักใคร อย่าไปรบกวน ชีวิตของเขา เธอมีความสุขแล้วแค่นี้ก็ดีเท่าไรเมื่อไรจะพอ พอกับความรักที่มีต่อเธอก็รู้หวนคืนไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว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 เล่นเกมเล่นเกมอ้าวเอ้ยโดนใครยิงนะไอ้หนุ่ม ยา <laughs> หัวแตกโอเคขอซ้ำก่อนเลยก่อนที่จะไม่ได้คิวแล้วก็ซ้ำอีกตัวหนึ่งโอเคครับคุณผู้ชมภารกิจของผมวันนี้นะฮะเราอ้าวมาดิครับผมหัวแตก คือเราจะเล่น UMP เวลหนึ่งนะครับผมคือแบบเป็นสายฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนคือไม่จำเป็นต้องต้องเป็นสายเติมนะครับผมสายฟรีก็โหดได้อ่ะจริงๆนะอ่าอ่าอ่าทำอะไรครับทำอะไรครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เจอ UMP สักทีเลยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยมีคนมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเรายังไม่ได้ UMP เลยอย่าเพิ่งฆ่าเราดิโอ้ เอาละครับคุณผู้ชมขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะฮะให้ถึงสี่ร้อยไลค์นะครับผมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถึงเลยนะกระทืบไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจโอ้ทำไมตาที่คนมันเยอะจังดูดิผมยิงหัวโคตรคมอ่ะครับ อ่ะครับผมยิงหัวโคตรคมมาครับเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวดิมีตัวอยู่ข้างบนไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าคนโอ้โหตกใจหมด โอเคครับผมเดี๋ยวขอถือวีเอสไว้เพื่อความปลอดภัย มีคนอยู่บนหัวเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอพันยาแป๊บหนึ่ง คือผมจะบอกว่าปืนน่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบแพงจะต้องแบบอะไรหรอกครับ stat เยอะอะไรหรอกครับมันอยู่ที่ step ของเราด้วยนะครับฉะนั้นแล้วใครอยากโหดมันฝึกฝนเล่นสอง หนึ่ง สี่ หนึ่งบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยชำนาญนะฮะ
Okay.
คือปืนจะโหดแค่ไหนถ้าเราดึงไม่โดนหัวมันก็ตายยากอยู่ดีครับเอ้ยมันกระโดดมานี่มันกระโดดมาอ้ามาดิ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 จะเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าผมเนี่ยเอา skill โจต้ามานะครับเมื่อเราฆ่าคนเนี่ยจะได้เลือดเอา UMP เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาหลัง โคโน่ก่อนเลยละกันมันไม่เห็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคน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 มาครับมาครับเดี๋ยวขอพันยาก่อน ยาก็เหลือหนึ่งหมดละโอเคได้ UMP ละโอ้โหกระโดดพลาดกระโดดอะไรมาขนาดนี้เนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนเลือดก็ไม่มีมันอยู่หลังผมอุ้ยดีนะมันไม่ซ้ำผม เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน คุณผู้ชมครับอย่าลืมไปสุ่มกันนะฮะตามสูตรผมนี่ออกโคตรง่ายนะเก้าเก้าเพชรออก เฮ้ยข้างหน้ามียาว่ะ อยากได้ยาจัง <laughs> หิวยานะครับผมอาการของคนขาดยา <laughs> คือไม่มีเลือดเฮ้ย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 อยากเอ้ยเอ้ยยิงใครอะยิงเรียกด้วยยิงเรียกด้วยเอาดิเอาดิ อย่ายิงเรียกนะอย่ายิงเรียกเรานะ ตายนะบอกก่อน โอเคครับเฮ้ยมันยิงกับตัวอื่นอยู่ ผมนึกว่ามันยิงเรียกผม ขอแจมหน่อยละกัน นี่ไงล่ะครับเรียบร้อยซ้ำเลยซ้ำเลยเรียบร้อยไปตัวหนึ่ง โอเคครับผมเอ้ยมีคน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 ต้องจุกต้องจุกต้องจุกขอกระสุนก่อน <laughs> กระสุนสำคัญกว่าโอเค แล้วก็มี เอามาดิมาดิครับก็มาดิครับเนี่ยหัวแตกเห็นไหมเวลาผมฆ่าคนผมจะได้เลือดเพิ่มนะครับผมเพราะว่าเป็น skill ของโจต้านะฮะโอ้เจ็ด kill แล้วว่ะต้นเกมนี้โคตรเดือด โคตรเดือดเออเอาดิมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยทำไมเมาส์ผมเออมีคนกดไลค์ด้วยขอบคุณครับ จุกไปทีหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยมันมีระเบิดผมตายเนี่ยแต่ผมมีวะ เดี๋ยวขอคว้างไปก่อนมันรู้โอ้โหมันรู้ รู้ว่าผมจะคว้างระเบิดนะครับ กี่ตัววะเนี่ยเสียงน่าจะสองตัวนะครับระเบิดไม่มีละ เสียงมันน่าจะสองตัวนะครับผมใช่ปะสองตัวหรือตัวเดียว ไม่แน่ใจนะครับอะไรดีวะมันอยู่ห้องหน้าผมแหละผมว่านะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ไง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 ดูแล้วจำแล้วเอาไปใช้ <laughs> ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้เห็นไหมทุกคน skin น่ะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราจะอัพเต็มให้มันโหดหรือไม่โหดนะครับเอ้ยมีคนว่ามีคนว่ามันขว้างระเบิดใส่ผมนะครับขว้างระเบิดแฟตฟรีชแฟตฟรีชหรอเราอะมาทางนี้ละ เฮ้ยมีตัวเอามีสองตัวเลยมาดิ มาดิโอ้โหแปด kill วะหรอโคตรเยอะ โอ้โคตรเยอะครับทุกคนแปด kill แล้วอะต้นเกมเองนะ โหคือแบบค่าเยอะจัดอ่าเดอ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 เออวิ่งวิ่งวิ่งเห็นปะวะมันเห็นผมวะมันเห็นผมปะวะ เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้ตัวหนึ่งนะผมว่าเดี๋ยวดักเลยเอาเอาไม่มาทางนี้ว่าแต่มาข้างบนไม่มาทางนี้แต่มันมาข้างบนมาข้างบนอุ้ยมันเข้าทันเอาเด๋อเด๋อก็หัวแตกดิครับดูดิขนาดผมเลือดลดไปแล้วนะฮะเวลาผมยิงมันดาวผมจะได้เลือดเต็มเลยนะครับผมคือโคตรโกงนะฮะคือเล่นกับเซตโจต้าโคตรโกงแล้วทำไมซ้ำไม่ได้วะเนี่ยเออซ้ำซ้ำ งงงงอ่า เอส วี ดี ทำทรง เอส วี ดี เม็ดเดียวสายไฮไลท์ปะเนี่ยเราอะหืมหืมสายไฮไลท์ปะเราอะ สายไฮไลท์เหรอพี่ไม่กลัวหรอกครับไอวอลไปทีนึงมาดิครับผมนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ด UMP เวลหนึ่งดูดหัว เวลหนึ่งก็เฟี้ยวได้นะครับเออไม่จำเป็นจะต้องอัพเป็นเวลเจ็ดครับ ถ้าใครอยากสะสมปืนเนี่ยเติมแค่พอสุ่มแบบสุ่มมาเก็บไว้ก็พอนะครับเพราะว่า เรามีเพชรเมื่อไหร่เนี่ยเราก็เอามาอัพได้ทีหลังนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องแบบเติมเป็นหมื่นห้าพันแล้วก็อาทีเดียวละครับเอออันนี้สำหรับคนงบน้อยแบบผมนะฮะ ที่ผมงบน้อยไม่ใช่อะไรไม่ใช่เห็นว่ามีเพชรอะไรนี้ผมจะเก็บไปเอาท่าปักธงครับคุณผู้ชมเดือนหน้าเนี่ยผมจะเอาเพชรเข้าอีกสักหกหมื่นนะฮะอ่าเผื่อท่าปักธงมันมาไงเดือนสิบสองนะฮะใครอยากให้ผมได้ท่าปักธงเนี่ยฝากกดไลค์ subscribe นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเพชรเข้านะที่ผมไม่อัพเวลก็เพราะจะไปเติมท่าปักธงนี่แหละ โอเคครับผมทุกคนโอ้ยมีคนข้างหน้านะครับผม มีคนข้างหน้าครับมีคนข้างหน้ามันขับรถว่า โอ้เดี๋ยวนี้คนขับรถโคตรบ่อย ซิ่งกันจ้า อ้าวตกรถเหรอครับตกรถ ซ้ำเลยซ้ำด้วย UMP ตกรถโอ้โหน่าสงสารเพื่อนก็แบบขับไม่รอไม่ไม่อะไรเลยไม่จงไม่จอดมาชงมาช่วยนะครับ คือขับได้ขับเลย เพื่อนบอกกูยังกระโดดไม่ทันอันนี้เลย <laughs> ก็ยังกระโดดไม่ทันขึ้นรถเลย เอ้ยเสียงมันมีคนอยู่ข้างผมนะครับทุกคน เฮ้ยมีเสียงคนอยู่ข้างผมมีเสียงคนอยู่ข้างผม จ้าเอ๋แมวดีกว่าใกล้ถังแดงเดี๋ยวตายจ้าเอ๋เอ้าไม่มี โอเคครับผมไม่มีคนละวงไปทางนู้นนะครับผม โอ้ยโดนอะไรอะเฮ้ยขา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 กูโดนขาอีกแล้วกูโดนขาอีกแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย ยังไม่ทันเห็นตัวคนเลยหูแล้วเมื่อกี้อยู่ในช่องโคตรแคบอะคามันยังล็อกเป้าอีกอะทุกคนคือโคตรเกรียนนะครับไอ้ปืนบ้าเนี่ย กลับมาที่เดิมนะครับผมโอ้โหอะไรนี่ก็ซิงจัง ซิงเกิน อ่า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 นี่ล่ะโอ้โหโดนลัดบลิงชอบแมวบลิงทำไมทำอย่างนี้บลิงชอบแมว เลยต้องขี่รถหนีไปนะครับแต่ผมยังหาคนยิงไม่เจอเลยว่ะโอ้โหมันแคมป์กันเหลือเกินนะนี่ขนาดกดสองหนึ่งนะเนี่ยเอ็งไม่มีเพื่อนช่วยเล่นหรอวะ เอ็งถึงแคมป์กันขนาดนี้รู้สึกว่าเอ้ยมีคนมีคนโผล่มาก็เปิดเลยละกันถ้าผมไม่ scope นี่น่าจะหัวไปแล้วเผลอไปกด scope เฉย เอาระเบิดไป นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมีตัววิ่งมานะครับผมอยู่ตรงหินอยู่ตรงหิน เอาไปแดกอ้ออ้อเล่นคามันเล่นคา มันเอ้ยไอ้นี่ก็จอดรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาน่าจะไอ้ตัวที่ยิงผมนะฮะ คือคาเนี่ยมันไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเลยนะครับผมแค่แค่แค่เล็งไม่เล็งเลยด้วยซ้ำมันแค่แบบให้มันเฉียดหน้าจอแล้วยิงอ่ะโอ้โห คือใครเจอสองเม็ดก็ไม่ไหวเหมือนกันปะครับเอาไอ้เสื้อขาวหัวแตกเปิดหัวเลยครับผมอุ้ยซ้ำไม่ได้ เดี๋ยวหาเหลี่ยมแป๊บหนึ่งซ้ำเลยละกันซ้ำเลยละกัน แล้วนี่ก็ขี่รถไม่หยุดเลยมีคนมีคนมาอีกลงข้างล่าง เฮ้ยทำไมคนมันเยอะขนาดนั้นเลยวะ คนโคตรเยอะครับมันมีคนวิ่งมาอีก เอาไปแดกเอาไปแดกไอวอทันบิงชอบแมวฆ่าคนไปอีกแล้วไอ้นี่นี่น่าจะเป็นครูปรับตัวฉกาจของผมนะ คือฆ่าโคตรเยอะเห็นโคตรบ่อย โอเคครับผมมีคนอยู่ข้างล่างฮะอุ้ยยิงไม่ได้ เสียดายจัดเอาเก็บของเฮ้ยเอ็งเก็บเก็บศพที่พี่ฆ่าได้ไงวะ เอาระเบิดไปแดกเอาไปกิน เอาไปกิน โอ้โห ระยะระเบิดไม่ถึงนะครับคว้างดักไปละกัน เฮ้ยเอ้ยมีคนอยู่ข้างล่างบ้านผมนี่ไงล่ะโอ้โห ผมได้ยินเสียงนะครับมีคนอยู่ล่างบ้านผม แฟดฟีดเหรอครับแฟดฟีดเหรอหัวแตกเอาเก็บของเก็บของเอาซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลยเก็บของเก็บของเอาเอาโอ้กระตุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก็บของโอ๊ย โดนคาอีกแล้ว ปืนเนาะคือผมโดนคาตายมันไม่รู้กี่ตาเลยทุกคนเลยไม่รู้กี่คลิปแล้วเนี่ย มันไม่ต้องใช้ฝีมือเลยอะครับผมดูดิสามคิวสี่คิวผมเป็นสิบคิวโอ้ยเดี๋ยวโคตรแล้วโคตรตุ๋ยด้วย โอ้ใครเจอก็ไม่รอดครับเจอคาเนี่ยเออถ้ามันไม่มีโคโน่เมื่อกี้ผมมีโคโน่ผมยังไม่รู้เลยผมโดนคายิงอะเอาเป็นว่าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าปืนเนี่ยไม่เกี่ยวว่าจะต้องแพงว่าจะต้องอะไรนะครับผมขนาดเวลหนึ่งพี่ยังยิงหัวกระจุยแทบทุกตัวนะฮะเอาเป็นว่าหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจำไว้ว่า ฝีมือเอ้ย skin ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเพราะฝีมือมันโหดคนมันสดอยู่แล้ว <laughs> เจอกันครับทุกคนคลิปหน้าฝากกดไลค์ด้วยนะครับ